ใครโดนเชือก ใครโดนเชือกสั่น
ไปดิไปดิบุ๊กไป
ทำพร้อมกัน
โดนโดนข้างล่างโดน
ไปเลยเนี่ยใครได้ไปเลย
ไม่ได้ข้างบนไปไม่ได้ เฮ้ยมีมา
คันนี้มีคนไปยังวะ
พ่อควรระวังนะอย่ารีบปล่อยเพื่อนให้เพื่อนพ้นก่อนแล้วค่อยปล่อยนะเดี๋ยวเกิด
ลองดูได้เหรอเฮ้ยเดี๋ยวเขาแย่งกันตรงเนี้ย
โดนโดนจะไปใหม่
เอาไปก่อน
ช้อนข้างล่าง
โอ้เสื้อไหมนะ เสื้อมาทำพื้น แล้วก็ ยกขา
ระวังตัว
แล้วมือมาเรื่อยๆเออ มือถ่ายไปเรื่อย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
เออแค่นั้นแหละ
โดน
ไปเลยไปเลย
ตามระเบียบ
มวยนะ
แถว แถว แถว
เอาไว้เอาไว้เอาไว้ นี่กันซ้ายห้ารอบก็ทำ
1 2 3
สีเหลืองว่าไง ดีไหมผ่านไหม
ผ่าน
แรงอ่ะ
โดน
แหมกูต่อเชือก ตาตา
ผ่านอยู่ผ่านอยู่ระวังข้างระวังข้าง ขาไม่โดนไม่โดนไม่โดนไปไปไว้มั่นใจเพื่อนบอกมั่นใจเพื่อน มั่นใจตัวเองด้วยมั่นใจเพื่อนมั่นใจตัวเอง
ท้าย
ทำได้รองเท้ารองเท้ารองเท้า โอเคเลิศ
ไหน
โดนมีคนโดนเมื่อกี้
ช่วงยาว
มาเลย
กลับไป
ตัวไม่ยาวยาว
เดินเดิน นั่นแหละ
แล้วยกขายกขา
โดน
อะไรโดนอ่ะ
ไปเลยเดินไป
ปล่อยปล่อยปล่อยเลยปล่อยเลย
รับขา
ขึ้นข้างบนก่อน
เดี๋ยวโตโตโต
น้องตารับเพื่อนด้วย
ไป
ค่อยๆปล่อยอ่ะ
ห้ามเขี่ยนะ
เฮ้ยยังไม่ได้หยิบเลย
เนี่ยถ้าต้องยกอย่างเงี้ย
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
เนี่ยตรงนี้ใกล้
อย่าเส้นนะอย่าเส้นแล้วเรา นี่
จับขาไว้
เอา คนช่วยอะล้ำมันนาเส้นอ่ะ
โอ้ยมือเต็ม
โอ้ยตัวเตี้ย
อันนี้
ฝั่งนี้ฝั่งนั้นน่ะ
ไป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 
คนใหญ่มาจับคนนึง
เหยียดโอเค
ไปเอง
ได้ก็ได้
ไปนะ
ความรู้สึกมันบ่งบอกว่าไข่แรก
แลบกับปิ้น แลบกับปิ้น
ตัวมารถเมล์มาเบรกมันเสีย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันก็เสียวแล้วนะเฮีย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันก็เสียว
พยานในการชุมนุมรอบกองไฟ ของคณะเครือข่ายบัณฑิตอุดมคติไทยภาคตะวันออก ในค่ำคืนนี้ สิ่งใดที่นำความเจริญรุ่งเรือง มาสู่กิจกรรมปลูกจิตอาสา
เอาไปตามพี่
ถามดิ
เอาอะไรพี่
ถามดิ
ฮะ
ถามดิ เจ้าดอก เจ้าดอกเอ๋ย เจ้าดอก ประดู่ ขอเชิญสีชมพู ออกมาแสดง
นะคะมาพบกับรายการคนอวดผี
อารมณ์เสีย ไม่รู้จะพูดอะไรไม่ซ้อม
วันนี้เราก็จะมีการมาอบรมเกี่ยวกับการทำปุ๋ยอินทรีย์นะครับ หรือว่าน้ำหมักชีวภาพนั่นเอง
และขณะนั้นได้มีกลุ่ม
เธอซื้อมายังไงอ่ะขโมยเข้ามาหรือเปล่า
มาสูตรนี้สูตรนี้มีให้กินอะไรอย่างเงี้ยฉันว่ามันไม่ดีสุขภาพ
เธออย่าได้พูดถึงเดี๋ยวฉันจะไปหยอดตาอยู่
บอกไฮโซเราอะฉันว่าอย่าฟังเลยเสียเวลาดูรถฉันเสร็จอย่างฉันไหวละ
แล้วเราจะทำกันได้เหรอเธอ
ฉันว่านะถ้าเรารู้จักประหยัดนะจากทรัพย์สิน
ไม่เอาหรอกไม่เอาไม่เอา เราไฮโซนะไม่ใช่จรจัด
ใครรุก ยิ่งแหลกเป็นจุน ถึงคนละรุ่นทหารเรือไทยไม่ลังเล
สุดคะเนและสุดสายตา พวกเรา ป้องกันรักษา ทั้งโซนาและเรดาร์พร้อมหมู่ พอตอก็พร้อมทะลุคลื่น